ข้าขออัญเชิญเทพแห่งจันทรา เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Genshin Impact นะครับผม และวันนี้เราจะมาทำการสุ่ม Columbina นะครับ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไง โอ้ผมเตรียมพอไปเบอร์มากทุกคนดูดิ วงแหวนเวทอะ <laughs> วงแหวนอัญเชิญอะเออ แล้วก็เตรียมนี่มาด้วยนะครับนี่ครับ ข้าวปั้นนะครับ เตรียมมาทำไมเหรอ เตรียมมาถวายท่านเทพนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขออภัยด้วยครับ ถ้าเกิดว่ากล้องผมมันสั่นหน่อยเพราะว่าผมถือไม่ถนัดนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มออกแค่ทองเดียวแล้วก็ตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยแล้วกันนะครับ มา ก็โลที่ผมเคยสุ่มไว้นะครับ ก็จะอยู่ สี่สิบห้า ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า โลนะครับ ถ้าเกิดว่าเออผมได้โลที่ ห้าสิบห้า นี่ผมต้องควักเงินร้อยหนึ่งจ่ายให้กับคนคนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราได้เดิมพันกันไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ไปย้อนดูกันได้นะครับ <laughs> มาผมจะกดให้เป็น ห้าสิบห้า เลยนะครับ ก็ไป สิบโลไปครับ ทองไหม เฮ้ย ม่วง โอ้เสียใจด้วยนะน้อง น้องไม่ได้พรดวงจันทร์ <laughs> ผมพนันกันว่าถ้าผมได้ เอ่อโลที่เท่าไหร่ ผมจะเอ่อเติมพรดวงจันทร์ให้น้องเขา แต่สรุปคือน้องเขาทายผิดนะครับ ก็เสียใจด้วยนะครับ ผมไม่ได้เติมพรดวงจันทร์ให้ โอเค ก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ โลที่ห้าสิบห้าแล้วก็ โลที่ เอ่อหกสิบห้า หกสิบห้าก็ยังม่วงนะครับ ขอข้ามนะครับ เพราะว่าผมรีบครับ ผมร้อนไม่ใช่อะไร โอเค ได้เป็นตัวมานะครับ ต่อไปโลที่เจ็ดสิบห้าครับ มาแน่นอนทอง ทอง สวย เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม เฮ้ย โลที่ เอ่อ เมื่อกี้หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด
これ
เจ็ดสิบเอ็ด แล้วไปหลุดเลทด้วยว้า ไม่หลุดเข้า
好きに呼んでいいよ。
โอ้โห
いろんな名前で呼ばれることには慣れてるから。もし君が望むのなら、
ปล่อยให้น้องพูดกันครับ
月の祝福を授けてあげる。
อยากฟังเสียง อยากฟังเสียง โห โลที่ เจ็ดสิบเอ็ดหรือเปล่าเมื่อกี้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ ประมาณเจ็ดสิบ น่าจะโลที่เจ็ดสิบหรือเปล่าเมื่อกี้ จำไม่ได้ละ โอเค โอเค เดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่า ดวงดีครับไม่หลุดเลทรอบนี้ แล้วก็ผมจะไปกันต่อที่ Ineffa เลยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ มา ผมเหมาสองตัวเลยตู้นี้บอกเลย ทองไหม โอ้โหไม่ทองนะครับ ม่วงขอข้ามแล้วกัน โอเค มาต่ออีก ตอนนี้ก็เท่าไหร่แล้วผมก็ไม่ได้นับแล้วนะครับ เพราะว่า รอทองอย่างเดียว ลุ้นทองอย่างเดียว <laughs> มาต่อ ไม่รู้ว่าจะเหลือไปกดตู้อาวุธไหมนะ โอ้ยังไม่ออกครับ เท่าไหร่แล้วไม่รู้อ่ะ กดอย่างเดียวตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้โหตกใจคิดว่าทอง มา ดูกันต่อ ทอง โอ้โห ไม่ทองวะ ไม่ทองวะ ขอแค่ตัว อาวุธผมมีสำรองไว้ให้นะ แบบเป็นอาวุธสี่ดาว ไม่ทองอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไม่ทองครับทุกคน โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดี กดต่อดีครับ รออะไร เอาเพชรหมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> หาแหล่ง หาแหล่งกดเพชรก่อน หาแหล่งกดเพชรก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นทุกคน โอเค มาต่อกันเลยดีกว่านะครับ เอ่อ ขอแลกอะไรสักอย่างหนึ่ง ปึ๊บ แปดโล อีกสามโล แลกมาให้หมด โอเค ตอนนี้หมดเนื้อหมดตัวแล้วนะ มา ลุยต่อ มาไหม มา มาแล้วครับ โอ้โห <laughs> ขออย่าหลุด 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 ขอร้อง Ineffa รักฉัน ฉันก็รักเธอ แค่นั้นแหละ อุ๊ย ตกใจหมด <laughs> มา Ineffa โอ้โห ฟาโว Ineffa Ineffa มาสักทีดิเฮ้ย <laughs> โคตรกลัวเลย และเรียบร้อยครับ
じめまして。
มาแล้วครับ อินเอฟ่านะครับโอ้โห
万能型家庭用ロボット、イネファと申します。
โอ้โห เหมาจริง
掃除、料理、
เหมาจริงสองตู้สองตู้อ่ะ
会話用モジュールを搭載しており、じゅういちページある免責事項をお読みいただければ、
โอเค รอให้นางพูดเสร็จก่อนนะครับเพราะว่าดีใจมาก
戦闘用モジュールも起動可能です。
เรียบร้อยครับ Ineffa มาแล้วได้ทีมเล่นแล้วครับ แล้วก็อาวุธต่อเลย อาวุธตู้นี้คุ้มมาก น่า น่าสนใจ อ้าว ไม่พอ ไม่เป็นไร กดทีละโล ล็อกเป็น เอ่อ อาวุธ Ineffa แล้วกันนะ เพราะว่าผมเห็นว่ามันดี โอเค ไป ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้สีอะไรครับอาวุธ เพราะว่า ผมมีตัวสี่ดาวเตรียมไว้รออยู่แล้วอะ แต่ถ้าได้มาก็ ก็ ก็ดีใจอะ <laughs> แค่นั้นเอง มา ข้ามรัวๆ ข้ามรัวๆ อันนี้เราไม่ดู เราไม่ลุ้น ข้าม อุ้ย ได้ธนูใหม่สี่ดาวอยู่ ดีดีดี เอาเก็บสะสมไว้นะครับ เผื่อได้ใช้ในอนาคต โอเค มาไหม มาไหม ไม่มา ไม่มาเลย ไม่มาเลย เพชรไม่พอแล้ว แลกสักหน่อย มา มา ยังไม่มาวะแฮะ มา โอ้โห นี่น่าจะได้ลึกอยู่มั้ง กว่าจะได้ โอเค เดี๋ยวผมไปทำ quest รายวันก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ผมมาอยู่จุดนี้นะครับ จุดสูงมาก หลายคนอาจจะสงสัย ก็ด้านบนภูเขาน้ำแข็งนั่นแหละครับ นี่ เป็นไง วิวที่นี่ผมชอบนะ ชอบบรรยากาศแบบนี้ สวยดี เรียบร้อยครับ หนีครับ เราไม่สู้ เราเป็นคนไม่สู้คน เออ จริงๆผมทำแบบนี้ก็ได้นะ ทำไมผมคิดไม่ออกวะ เพิ่งนึกออกตะกี้ ทำไมเราต้องไปทำ quest ให้เมื่อยด้วย <laughs> ไม่เข้าใจ โอเค ไม่เป็นไร เพิ่งนึกออกว่า ไป craft อันนี้มาก็ได้ craft สักอันสองอัน ที่เหลือเอาไว้ฟาร์ม เอ่อ ของอัพตัว Ineffa นะครับ สองอันพอแล้ว โอเค เรียบร้อย
無事今日の。
โอ้ มีตัวใหม่มาด้วยทุกคน ยังไม่ได้ทำเลย ได้กรอบนี้ด้วย โอเค มาสุ่มอีกโลกัน ไป โลแห่งความหวัง โอ้โห โอเค อย่างต่อมาที่เราจะทำนั้นก็คือการปั้นตัวละครนะครับ มาดูกันว่าผมจะปั้นออกมาเป็นยังไง ทั้งเรื่องแฟกแล้วก็เรื่องเอ่อของอัพตัวนะครับ จริงๆผมฟาร์มของอัพตัวไว้ให้ กับเป็นเทพแห่งจันทราแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้แบบ เอ่อฟาร์มให้กับ Ineffa นะครับ ก็มาลุยกันเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห โห ท่า เอ เอฟ เค อย่างสวยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอัพกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไป เลเวล ยี่สิบ ครับ อะ อะ <laughs> ผมลืมไปว่ามันต้องใช้ดอกไม้ของใหม่ <laughs> ยังไม่ได้ฟาร์มเลย โอเค โอเค ผมผิดเอง ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะ craft ขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ของนาง ก็จะเป็นอันใหม่ใช่ปะ อันนี้ อันไหนวะ อันนี้ใช่ปะ อันนี้อันเก่า อันนี้อันใหม่ จำได้แค่ว่าถ้วยพลังชีวิตแน่นอน แล้วก็ อัตราคริความแรงคริ ประมาณนี้ มาคราฟเลยแล้วกันนะ แล้วในใต้ล่างเป็นพลังชีวิตอีกอัน แล้วก็พลังโจมตีนะครับ ก็ถือว่าดีอยู่ ขนนกเหมือนกันนะครับ คราฟได้เลย เอาเป็นอัตราคริ แล้วก็ความแรงคริ นอกนั้นสุ่มเอาจะได้อะไร ได้เป็นอัตราคริความแรงคริ <laughs> พลังป้องกันสองอันเลย โอ้โหชีวิต แล้วก็เป็นดอกไม้อันนี้ ส่วนอาวุธประจำตัว แล้วก็อาวุธประจำตัวเป็นอันนี้นะครับ อาวุธ บี พี นั่นเองครับ ผมเติมไว้ให้ ก็ประมาณนี้ ดูค่าต่างๆก่อนละกัน ก็โอเค ก็ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ แถมตัวยังอัพไม่ค่อยเต็มเลย ส่วน เอ่อ เอลฟ่า ก็น่าจะอันนี้แหละ แล้วก็ อาร์ติแฟกต์ แฟกก็ประมาณนี้ของ Ineffa ใส่ๆให้ไปก่อนตอนนี้ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ต้องเปลี่ยนใหม่ไว้ฮะ แปดร้อยก็ได้แหละ โอเค เอาไว้ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาตีสลามกันนะครับ
移して。
โอ้โห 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 เบาวิวเลย ตัวยังไม่ได้อัพ
防衛モードへ
อินเทฟ้ามาด้วย
移動。
โฮ้ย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  อืม ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมากดอันติกันนะครับ ผมโคตรชอบอันติตัวเนี้ย ทุกคนดูนะ ทุกคนดู หนึ่ง สอง สาม
三月よ、輝
โอ้โห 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 เวอร์จัดเอาจริง อันติก็แบบ กลางอาณาเขตชัดๆอ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็คล้ายๆกัน กลางอาณาเขตพระจันทร์แดง อื้อหือ ครับ เป็นโซนนี้นะครับ โซนใหม่นะ ดูดิ เออ ยังไม่ได้ไปสำรวจเลย มา ขอเก็บดอกไม้อัพตัวก่อนแล้วกันนะครับ แป๊บหนึ่ง โซนใหม่จ้า พี่มาแล้วจ้า เราลืมวิธีนี้ได้ไงวะ วิธีเปิดดูตรงนี้นะ โอเค อ๋อ นี่ไง อยู่โซนบนๆหมดเลยอ่ะ เปิดเสาก่อนแล้วกัน เปิดแล้ว ออกก่อน โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะไปนี่เลย ไปเปิดโซน อ้าว โดนดูดเข้าเควส แล้วก็เสาใหญ่อันที่สอง เปิดไปครับ เรียบร้อย เท่านี้เราก็น่าจะไปหาฟาร์ม พวก เอ่อ ดอกไม้ที่จะมาอัพตัวละครได้ละ สักทีก็ได้ ขอหน่อย
また時間の無駄。絶縁障壁流れて。
คันไม้คันมือ
悪くない収穫だね。
มา อัพตัวกันเลยดีกว่า จะเลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย น่าจะยังไม่ตันอ่ะ น่าจะยังไม่เต็มอ่ะ เลเวลอ่ะ สี่สิบแล้ว ห้าสิบ หกสิบ ถึงไหม ขาดดอกไม้อีกสองอัน โอเค ซึ่ง เฮ้ย ชุด New Village ใหม่นะครับ ขอดูหน่อย โอ้ สไตล์แบบ ภาคนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ ไปละ
殲滅モード。